สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพและท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์เพื่อที่จะมีรายได้กันนะครับพบกับผมคำพังพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท 4ไล้ฟ์ประเทศไทยคลิปนี้ผมนำโอกาสทางธุรกิจกับบริษัท 4ไล้ฟ์มาให้ทุกท่านนะครับได้พิจารณากันเว็บไซต์ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ของสมาชิกของบริษัท 4ไล้ฟ์นะครับ เมื่อสมาชิกสมัครเข้ามาร่วมเป็นผู้จัดจำหน่ายกับบริษัท 4ไล้ฟ์บริษัท 4ไล้ฟ์ก็จะมีเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์มาตรฐานที่แปลได้กว่า 60 ภาษานะครับอันนี้ให้กับสมาชิกได้เอาไปใช้ในการทำการตลาดแบบฟรีๆเป็นการทำธุรกิจออนไลน์เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่มีการสั่งซื้อสินค้าจ่ายเงินแล้วก็มีการจัดส่งสินค้าให้ไปถึงมือลูกค้าโดยธุรกรรมของบริษัท 4ไล้ฟ์เองนะครับสมาชิกมีหน้าที่โปรโมทแล้วก็ทำโฆษณานะครับส่วนเรื่องของรายได้นะครับคอมมิชชั่นเดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันนะครับเว็บไซต์นี้นะครับเลือกได้หลายประเทศเว็บไซต์นี้เลือกได้หลายประเทศนะครับโดยคลิกที่ select country ตรงนี้นะครับในเว็บไซต์นี้ เรามาดูเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยกันนะครับนี่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยนะครับหลังจากเลือกประเทศนะครับบริษัท 4ไล้ฟ์เป็นบริษัทวิจัยเรื่องของภูมิคุ้มกันเบอร์หนึ่งของโลกเป็นผู้ถือสิทธิบัตรในการผลิต 4Life Transfer Factor ภูมิคุ้มกันธรรมชาติแท้เป็นการสกัดเอาภูมิคุ้มกันจากธรรมชาติแล้วก็นำมาเป็นในส่วนของการทำเป็นอาหารเสริมนะครับ ทีนี้เรามาดูถึงคุณสมบัตินะครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับเพิ่มภูมิคุ้มกันมีหน้าที่ในการสอนภูมิคุ้มกันให้รู้จักกับโรคได้เร็ว รู้วิธีการตอบสนองต่อโรคที่ต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ 3 มอบข้อมูลการจดจำเชื้อโรค เพื่อเป็นการเพิ่ม Memory Cell ให้กับระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวในโลกตอนนี้ที่เพิ่มภูมิคุ้มกันได้สูงสุดในส่วนของ Natural Killer Cell ที่เพิ่มได้ถึง 437% ไอ้ตัวนี้นะครับเพิ่มได้เร็วภายใน 2 ชั่วโมงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยรวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น B cell T cell Macrophage เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันรวมไปถึงการสนับสนุนการเพิ่มจำนวนของโปรไบโอติกหรือว่าแบคทีเรียดีในลำไส้นะครับช่วยให้ระบบทางเดิน อาหารดี ระบบขับถ่ายดี แล้วก็เป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาตินะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor Plus เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีผู้นิยมสั่งซื้อเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทนะครับ ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นผู้ป่วย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ โดยเนื้อแท้จริงๆแล้วก็เราก็รับประทานเพื่อการป้องกัน อย่างภูมิคุ้มกันเนี่ยบางทีเราเรียกว่าภูมิต้านทานคำว่าต้านทานนี่คือต้องมีก่อนนะครับ ถึงจะต้านทานได้ ถ้าไม่มีนะครับ เชื้อโรคก็สามารถที่จะทำให้เราเกิดโรคได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเรามีภูมิต้านทานเมื่อเชื้อโรคเข้าสู่มา ภูมิคุ้มกันก็จะต้านทานโรคไว้ ไม่ทำให้เกิดโรค อันนี้คือจุดเด่นของภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์นี้คือภูมิคุ้มกัน และบริษัท 4Life ก็เปิดโอกาสให้กับบุคคลทั่วไปนะครับ ได้มาเป็นหุ้นส่วนในการเผยแพร่ Transfer Factor นะครับ ในรูปแบบของ Network Marketing ในรูปแบบของ Affiliate Network Marketing นะครับ คือมาเป็นตัวแทนในการที่จะทำโฆษณาในการเผยแพร่ และเมื่อมีการคลิกสั่งซื้อคุณก็จะมีรายได้คำว่า Network Marketing ก็คือการสร้างทีมงานผู้จำหน่ายในรูปแบบของออนไลน์เหมือนกันนะครับ โดยคุณสามารถที่จะแนะนำผู้คนเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็รับเอาเว็บไซต์ตัวนี้ไปใช้ทำการตลาดนะครับ เมื่อสมาชิกของคุณมีการจำหน่ายขายได้ คุณก็จะมีรายได้ตามสมาชิกนะครับ เรามาดูคำว่า Affiliate Affiliate โดยทั่วไปที่เราได้ยินกัน ก็จะมาจากแพลตฟอร์มค้าขายออนไลน์ใน e-commerce นะครับ แล้วก็ Lazada Shopee Lazada นะครับ เป็นแหล่งรวมของลูกค้าที่ต้องการอยากช็อปออนไลน์โดยมีพ่อค้าแม่ขายนะครับที่มีสินค้าสมัครเป็นสมาชิกเป็นผู้จำหน่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างของแพลตฟอร์มขายออนไลน์โดยทั่วไปกับ Affiliate ของ 4Life นะครับที่ทำในรูปแบบของ Affiliate Network Marketing นะครับเรามาดูความแตกต่างกันนะครับ สมมุติว่าคุณเป็นผู้จำหน่ายใน Shopee นะครับหรือว่า Lazada ก็แล้วแต่ เสร็จแล้วมีเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องของคุณต้องการอยากจะทำแบบคุณบ้าง คุณแนะนำเขาสอนเขาให้รู้จักเข้ามาเรียนรู้เข้ามาขายของในแพลตฟอร์มขายออนไลน์แบบนี้นะครับ สมมติว่าในหนึ่งนะครับคุณแนะนำมาในหนึ่งขายของได้100 ชิ้นกำไรชิ้นละ400 บาท ใน100 ชิ้นก็เท่ากับ 40,000 บาท ซึ่งใน 40,000 บาทนี้คุณจะไม่สามารถที่จะรับรายได้จากใน1ได้นะครับ และถ้าสมมติว่าแนะนำใน2มาด้วย ใน2ขายได้150 ชิ้นนะครับกำไรชิ้นละ400 บาทก็จะเป็นเงิน 60,000 บาท 60,000 บาทเนี่ยใน2ขายได้ คุณก็ไม่ได้มีส่วนในการที่จะมีรายได้จากเขานะครับ ใน3นะครับใน3ขายได้200 ชิ้นกำไรชิ้นละ400 บาท รวมเป็นเงิน 80,000 บาท คุณก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแบ่งปันรายได้จากใน 3 ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นในการทำ Affiliate แบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีการซื้อการขายนะครับ no sale ก็ no money นะครับ คือจะไม่มีรายได้กันเลย เพราะว่าแต่ละคนแต่พ่อค้าแม่ขายแต่ละคนเนี่ยจะไม่มีส่วนในการเชื่อมโยงกันเลยนะครับ พ่อค้าแม่ขายทั้งหมดจะไปเชื่อมโยงอยู่กับแพลตฟอร์มของการขายออนไลน์เท่านั้นเองนะครับ โดยที่พ่อค้าแม่ขายเองเนี่ยจะไม่มีส่วนเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะครับ ในส่วนของ Affiliate ของ 4Life นะครับที่เป็น Affiliate แบบ Network Marketing ก็คือการมีสมาชิกหาสมาชิกนะครับ ยกตัวอย่างเรามาดูตัวอย่างรายได้นะครับ คุณขายเองได้150 ชิ้นนะครับ ชิ้นละ 55 คะแนน สมมุติว่าชิ้นละ 55 คะแนนนะครับ คุณก็จะได้เท่ากับ 8,250 คะแนนนะครับ หรือว่า LP นั่นแหละ บริษัท 4Life ก็จะคำนวณรายได้ให้กับคุณนะครับ คอมมิชชั่น 25% คูณ 37 บาท คุณก็จะมีรายได้อยู่ที่ 76,312 บาท 50 สตางค์นะครับ อันนี้เป็นรายได้ของคุณขายได้คุณได้แน่นอนนะครับ แล้วถ้าคุณมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องต้องการอยากจะมีรายได้แบบเดียวกับคุณนะครับ คุณก็สอนเขาให้ทำโดยเราจะมี PowerPoint นะครับ คุณสามารถที่จะไปฝึกแล้วก็ไปอธิบายเพื่อที่จะได้เป็นครูเพื่อที่จะได้เป็นผู้สอนให้กับสมาชิกคนอื่นๆนะครับ สมมุติว่าคุณแนะนำในหนึ่งมาในหนึ่งขายได้150 ชิ้นนะครับ ชิ้นละ 55 คะแนน เขาก็จะมีคะแนนนะครับ 8,250 คะแนน นะครับคอมมิชชั่นที่คุณจะได้นะครับในฐานะที่คุณแนะนำมานะครับคอมมิชชั่นที่คุณจะได้จากคะแนนของนายหนึ่งนะครับนั่นก็คือ 12% นะครับ 12% คูณ 8,250 คะแนนนะครับคูณ 37 บาท คุณก็จะได้เงิน 36,630 บาทนะครับใน 1 ขายคุณมีรายได้ตามใน 1 นะครับในส่วนของใน 2 สมมุติว่าใน 2 ขายได้150 ชิ้น ชิ้นละ 55 คะแนนนะครับเขาก็จะมีคะแนน 8,250 คะแนนเหมือนกันนะครับคอมมิชชั่นจากใน 2 นะครับที่เป็นชั้นที่ 2 ของคุณนะครับคุณจะได้ 5% นะครับก็เท่ากับว่าคุณจะมีรายได้จากใน 2 นี้เท่ากับ 15,762 บาทใน 2 มีรายได้คุณก็มีรายได้ตามนะครับใน 1 นะครับเป็นสมาชิกชั้นติดตัวของคุณเรียกว่าชั้นที่ 1 ว่างั้นเถอะนะครับถ้าสมมุติว่าชั้นที่ 1 ของคุณมีสัก 3 คนนะครับรายได้คุณก็คูณ 3 เข้าไปนะครับคุณก็จะมีรายได้เท่ากับ 109,890 บาทนะครับส่วนในชั้นที่ 2 นะครับสมมุติว่าคุณมีสัก 9 คนนะครับใน 15,762 บาทเนี่ยก็คูณ 9 เข้าไปนะครับ คุณก็จะมีรายได้อยู่ที่ 141,858 บาทนะครับ แบบนี้นะครับเป็นการเพิ่มช่องทางโอกาสในการเพิ่มรายได้ให้กับคุณในรูปแบบของการทำงานออนไลน์นะครับ ผ่านเว็บไซต์ 4life.com โดยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสุดยอดของผลิตภัณฑ์ในการเพิ่มภูมิคุ้มกัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายง่ายใช้แล้วหมดไป เป็นผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งเดียวในโลกนะครับ มีสิทธิบัตรไม่มีคู่แข่งทางการตลาดนะครับ คุณสามารถที่จะแข่งด้วยตัวของคุณเอง คุณขายคุณก็มีรายได้ สมาชิกของคุณขายคุณก็มีรายได้ และทั้งหมดก็คือเป็นการทำธุรกิจแบบ Affiliate แต่มีการพ่วง Network Marketing เชื่อมเข้าไปนะครับ เปิดโอกาสให้คุณได้แนะนำคนอื่นเข้ามาเป็นผู้จำหน่ายด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ต้องการอยากจะสอบถาม ต้องการอยากจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือว่าคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ คุณก็สามารถที่จะติดต่อกับผมได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0841250585 นะครับ หรือใครที่ต้องการอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากมีธุรกิจเครือข่าย อยากมีธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีรายได้กับการแนะนำสมาชิกมาเป็นพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ด้วยกัน ก็สามารถที่จะปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป คลิปดีๆจากธุรกิจ 4ไล้ฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ